อย่าบอกนะพี่ซัดว่าคราวนี้ก็เป็นเรื่องข้าวเหมือนเดิม
อ่าใช่แล้วแต่ครั้งนี้เราจะพูดถึงเรื่องของข้าวสาร
อืม
อ่า ให้น้องๆลองดูก่อนอ่าข้าวที่คุณลุงเอามาสีเป็นยังไงบ้าง สังเกตดู
จับได้ใช่ไหมคะ
จับได้ครับ
อ่า
มีสีออกแดงๆ
เอาเลยค่ะ
ออก
ด้วยอ่ะเออ
อัน
แดง
เป็น
นี้คือข้าวหอมมะลิแดงครับ
ๆโอ
โอ้้ อันนี้คือ
นาดาวเคยเห็นไหมครับ
ที่อยู่ข้างล่างนี่คือสีออกมาแล้วเหรอคะ
ใช่
แล้วข้างในนี่คือยังไม่ได้
ยังไม่ได้
อืม
แตกต่างกันลิบลับเลยนะนะ
ที่นี่เป็นโรงสีเหรอคะ
ลงสีมือหมุนไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อืม
แล้วเครื่องนี้นี่มีกลไกยังไงอะค่ะ
อืม
อืมนั่นสิใช่ครับ
กลไกไปเยอะนะสิ่งที่เอามาทำเรื่องกลไกมันก็จะมีไม้ไผ่สีสุก
อืม
ดินปลวกแดง แล้วก็ไม้แสมสารเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเห็นข้างในมันเนี่ยต้อง
สีให้หมดก่อน
ต้องสีข้าวออกให้หมด
อ่า
โอ้ได้เลยค่ะ
มันถึงจะยกได้ใช่ไหมงั้นมันก็ยกได้
งานถนัดแล้วงาน
เดี๋ยวพวกเราช่วยเองค่ะ
สีได้นะ
ได้สิคะ
เวลาสีต้องยืนยืนยืนอย่างนี้นะครับ
ให้คุณลุงสาธิตอีกรอบ
ระวังนะ
อ่ายืนยืนอยู่กับที่แล้วก็ผลักแรงๆให้มันเหวี่ยงใช่ไหม
อ่าให้คุณลุงดู อืม
ให้มันเหวี่ยงมันก็
ดึง
ก็ ก็โยกโยกไปโยกมาหน่อย ครับ
ค่ะ
ดูมันง่ายนะลองดูเวลาจอดก็ต้องจอดอย่างนี้นะครับ
ไม่แน่ใจ
เวลาจะมาสีก็ต้องผลักแล้วก็ดึง
อ๋อเพราะว่ามันจะได้ไปง่ายๆเลย
ผลัก ดึง จอดอย่างนี้นะครับเชิญครับใครจะลองก่อนครับ
ใช่ อ่ะลองเลยน้องซันเอาเลยคนแรก
ไปก่อนเลยเหรอ
โอ้โห
ถ้าสีหมดทางนี้ก็ออกมาทำนาได้เลย
ระหว่างที่ลุ้นว่าเด็กๆจะสีข้าวจนหมดฝาสีหรือไม่นั้นเรามาเรียนรู้เทคโนโลยีการกระเทาะเปลือกข้าวจากอดีตจนถึงปัจจุบันกันดีกว่านะครับเนื่องจากเมล็ดข้าวจะถูกห่อหุ้มไว้ด้วยเปลือกข้าวอันประกอบขึ้นจากวัสดุกากใยซึ่งทำหน้าที่เก็บรักษาเมล็ดข้าวให้ปลอดภัยจากสภาพอากาศและแมลงที่จ้องกัดกินเมล็ดข้าวภายในเปลือกของข้าวจึงมีความแข็งเมื่อมนุษย์ต้องการรับประทานข้าวจึงไม่สามารถรับประทานเปลือกข้าวได้เนื่องจากร่างกายไม่สามารถย่อยกากใยของเปลือกข้าวนั้นได้มนุษย์จึงต้องประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้เพื่อกระเทาะเปลือกข้าวออกมานั่นเองแหละครับ โดยสมัยก่อนจะมีการประดิษฐ์เครื่องมือง่ายๆอย่างเช่นครกมือหรือครกกระเดื่องเพื่อตำให้เมล็ดข้าวแตกออกต่อมามีการประดิษฐ์เป็นเครื่องสีมือจนพัฒนามาเป็นระบบการสีข้าวด้วยเครื่องจักรในโรงสีปัจจุบันนั่นเองแหละครับ
แล้วอย่างนี้ต้องสีทุกวันเลยเหรอครับ
ไม่ฮะประมาณอาทิตย์หนึ่งจะสีครั้งหนึ่ง
ทำรอบหนึ่งก็คือขายหมดเลยเหรอครับหรือว่ามีเก็บ
อ่าก็ทำรอบหนึ่งก็เก็บไว้กินประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
เพราะข้าวปกติถ้าปอกเปลือกออกแล้ว ถ้าเกินสิบวันเนี่ย
เก็บได้
วิตามินต่างๆหมดแล้วเหลือแต่คาร์โบไฮเดรตคนโบราณเขาถึงตำข้าวสารกรอกหม้อนี่หรอไหม
ไม่เหลือแล้ว
อย่าไล่ไล่
อ๋อ
นี่คือโดน
ให้มัน
มันจะเหมือน
บังคับมาช่วยอะไร
เอาให้หมดก่อน
เออ
อ๋อคืออันนี้
นะให้หมด
อ่ามันก็จะมี
มันจะไหลลงมาเหมือนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็จะค่อยไหลลงใช่ไหม
อืม
ถ้ามันไหลลงพร้อมกันเดี๋ยวมันก็
เราก็ไล่ไล่
ไหลค่อยไหลลงสีไฟ
อืม
อ่าค่ะ
อ่า
อืม
เรามาโกยกันดีกว่า
ไม่ต้องเกี่ยงก็ได้ลูก
โอเคเดี๋ยวคุณลุงถอดให้ดูเลยค่ะ
แต่อันนี้อันนี้ก็เอาออกใช่ไหม
เฮ้ยเอาออกเลยเหรอ
ฮะทำไม
อืม
อ๋อ
อันนี้คือมือใช่ไหมคะคุณลุงไม่ใช่
ว่าแล้วทำไมตัวนั้นมันแบบ
อ่าเอาใครแรงดีช่วยกันยกเนี่ย
เอา
ฟันเลยแหละ
จะดูข้างในเนี่ย
มาแท็กทีม
ยกไปลุกแล้วก็พลิก
โอ้ไหวไหม้
โอ
พลิก
ไหวไหม
เห็นไหม
นี่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่วางนี้ไปลูกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างบนกับข้างล่างก็จะเหมือนกัน
อ่า อืม
อันนี้คือไม้
อ๋อมันเป็นไม้
เหมือนกันเลยไหม
แล้วอย่างสีก็ยัง
อ่า
เป็น
สีไม่
อ่าไม้
ร่องๆ
หมดอะครับ
อ่าเป็นไม้แสมสาร
นะคะ อืมอืม
ก็คือที่มันเป็น เม็ดเม็ดนี่ออกมาก็คือเพราะไอ้ ขรุขระขรุขระนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มันขัดกัน
อ๋อมันขัด
อ่า
ใช่ไหมคะ
กัน
อืม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเด็กๆหลังจากช่วยกันลงมือลงแรงสีข้าวจนหมดฝาสีจนได้เห็นกลไกภายในของเครื่องสีมือเป็นภูมิปัญญาไทยในการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้แบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยใช่ไหมล่ะครับ โดยมีกลไกที่สำคัญก็คือเมื่อออกแรงหมุนข้าวเปลือกจะตกลงไปอยู่ในเขี้ยวของเครื่องสีมือทั้งส่วนบนและล่างซึ่งแรงเสียดทานระหว่างเขี้ยวทั้งสองจะกระเทาะให้เปลือกของข้าวแตกและหลุดออกจากเมล็ดข้าวส่วนข้าวที่เรารับประทานกันส่วนใหญ่มาจากการสีในโรงสีนะครับซึ่งจะใช้เครื่องจักรเป็นลูกยางสองลูกที่หมุนด้วยความเร็วต่างกันเมื่อข้าวเปลือกตกลงมาระหว่างลูกยางนี้เปลือกก็จะแตกออกสามารถช่วยทุ่นแรงมนุษย์และสีข้าวได้ครั้งละจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะครับ
คนที่จะมาแยกข้าวเปลือกออกจากข้าวสารต้องเป็นยายตุ๋ย ทำหน้าที่
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้พบกับยายตุ๋ย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เดี๋ยวคุณป้าจะมา สาธิตให้น้องๆดูเลยใช่ไหมคะวิธีการ
ค่ะผัดข้าวค่ะ
ฝัดข้าว
ได้แยกข้าวเปลือกกับ
โอ้
ปัดทีนึงเยอะขนาดนั้นได้เหรอคะ
ข้าวสาร ค่ะ
สังเกตว่ามีลมพัดมาทางเราเนาะ
ค่ะ
ทำไมครับทำไมต้องให้ลมพัดมาทางเรา
เนี่ย
ลมธรรมชาติก็จะพัดช่วยอะลูก
เวลาแดด อืม
เนี่ยแกบเริ่มจะหมดแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นการแยกข้าวเปลือกกับข้าวสาร
ขั้นตอนแรกก็คือแยก
แหลกก่อน
แยกแกลบ
อุ้ยดูดิพี่นาดา
ออกไปก่อน แล้วก็
สีแดงกับสีนั่น
ค่ะ ขั้นตอนที่สองก็แยกข้าวเปลือกกับข้าวสาร
ค่ะขั้นตอนที่สอง
แยกแกลบกับข้าวเปลือกมันต่างกันยังไงล่ะ
ถอยหลังถอยหลัง
แยกแกบก็ต้องปัดออกอย่างนี้ค่ะ แกบมันมีน้ำน้ำหนักเบาใช่ไหมลูก
อ๋อ
มันก็จะกระเด็นออก แต่ถ้าข้าวเปลือกมันก็หนักหน่อย
อ๋อต้องต้องใช้แรงไปบ้าง
มันก็จะอยู่ค่ะ
คือตรงนี้ก็คือจะทิ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วจะทิ้งตรงที่เป็นข้าวเปลือกด้วยเหรอคะ
ไม่ทิ้งนะคะ เราเอาขึ้นไปสีอีกรอบ
โอ้ หนูก็สงสัย
มันไม่เหมือนโรงสีใหญ่โรงสีใหญ่มันจะกระเทาะไปทีเดียวหมดเลยลำก็จะออกไปหมด
ค่ะ
อันนี้ลำยังอยู่นะคะ
สังเกตว่า
เราก็จะได้กินอาหารครบ
ใช่
หลายๆคนคงเคยสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าเจ้าจมูกข้าวนั้นคืออะไร แล้วโรงสีขัดเอารำและจมูกข้าวออกไปได้อย่างไร มาไขข้อสงสัยแรกกันก่อนนะครับ จมูกข้าวก็คือส่วนของปลายเมล็ด เป็นส่วนที่จะงอกออกจากต้นข้าวใหม่ และยังเป็นแหล่งสะสมของสารอาหาร ทั้งโปรตีน ไขมัน แร่ธาตุ และวิตามินต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายเมื่อนำข้าวไปขัดขาว จมูกข้าวนี้ก็จะหลุดออกไป พร้อมกับเปลือกหุ้มเมล็ด กลายเป็นข้าวสีขาวๆ ที่มีรอยเว้าแหว่งตรงปลาย โดยการขัดข้าวนี้จะใช้เครื่องจักรที่มีแกนกลาง เป็นหินขัดที่เรียกว่าหินโคน แรงเสียดทานระหว่างเมล็ดข้าวกับหินโคน จะทำให้เยื่อข้าวกล้องหลุดออก ว่าแต่แล้วทำไมเราต้องนำข้าวไปขัดขาวด้วยล่ะนี่ ไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะครับ
สำหรับข้าวกล้องกับข้าวที่ขัดสีแล้วหรือข้าวขาวธรรมดาเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าข้าวขาวเนี่ยเขาก็ได้ขัดเอารำออกไปแล้วนะคะซึ่งก็ทำให้คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปก็คือข้าวขาวเนี่ยก็จะมีพวกโปรตีนเยื่อใยอาหารไขมันวิตามินแร่ธาตุที่น้อยกว่าข้าวกล้องนะคะแต่ว่ามันจะมีข้อดีในเรื่องของเนื้อสัมผัสเวลาเรารับประทานคือข้าวขาวเนี่ยพอเราหุงแล้วเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลนุ่มลิ้นมากกว่าข้าวกล้องค่ะ
ขอลอง ฝัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยขออีกเลย
นี่พี่นาดาอยากลอง
พี่นาดาพี่นาดาชอบ
ก่อน เอาออกก่อน
แม่ท่าทางฝัดข้าวคล่องแคล่วกันจริงๆเลยนะครับเนี่ยน้องนัดดา เห็นกระดกกระด้งขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ แต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะแรงและท่าทางการจับกระด้งจะต้องมีจังหวะที่เหมาะสม ไม่เช่นนั้นอาจมีเมล็ดข้าวหกออกมานอกกระด้งด้วย ซึ่งขั้นตอนการฝัดข้าวนี้ต้องอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก สังเกตว่าเมื่อกระดกให้ข้าวและแกลบลอยขึ้นไปบนอากาศพร้อมกัน เมล็ดข้าวจะตกลงมาสู่กระด้งเร็วกว่า เพราะมีน้ำหนักมากกว่า ส่วนแกลบที่มีน้ำหนักเบากว่าจะถูกลมธรรมชาติพลัดปลิวตกลงบนพื้น ต่อมาหลักการใช้แรงลมนี้ได้ถูกพัฒนามาเป็นเครื่องแยกแกลบระบบลมเป่าในโรงสีนั่นเองแหละครับ
อันนี้มันเหลือนิดหน่อยนี่เราก็จะเลือกเอาข้าวเปลือกเม็ด้ข้าวเปลือกออกแล้วก็ไปหุงได้นะคะ
โอ ย อันนี้มี
ถ้าถ้าเราเอาใส่ถุง ไปขายเราก็จะแยกข้าวออกเป็นสามระดับนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือข้าวตัว
เต็มอะ
ตัวเต็มเม็ดนะคะ
อืมเม็ดสวยเลย
อันนี้เราก็จะแยกเป็นข้าวท่อน
ต้องครับ
อันนี้ข้าวครึ่งเม็ดนะคะ
อืม
ข้าวครึ่งเม็ด
แล้วก็อันนั้น
อืมครับ
อันนี้ก็คือข้าว
ปลาย
จะมาครับ
ปลาย
แล้วเทลงเลยเหรอครับ
ค่ะ
ครับ อืม
อื
อืมโหไหนไหนขอดูหน่อย
ม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
อืม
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 การแยกข้าวเต็มเม็ดข้าวท่อนและปลายข้าวออกจากกันหรือที่เรียกว่าการกระทายข้าวนี้จะต้องขยับกระด้งไปมาโดยจะเอียงกระด้งไปด้านหน้าเล็กน้อยทำให้ข้าวเต็มเม็ดที่มีมวลมากกว่าเคลื่อนลงมาบริเวณขอบด้านหน้าของกระด้งได้เร็วที่สุดและเมื่อแยกข้าวเต็มเม็ดได้แล้วเขาก็จะนำข้าวที่เหลือในกระด้งมากระทายต่อเพื่อแยกข้าวท่อนและปลายข้าวออกจากกันซึ่งข้าวครึ่งท่อนที่มีมวลมากกว่าก็จะถูกแยกออกมาที่ขอบกระด้งด้านหน้าด้วยหลักการเดียวกันแหละครับซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีการคัดแยกข้าวถูกพัฒนาเป็นเครื่องจักรประกอบด้วยตะแกรงหลายชั้นที่มีขนาดและช่องว่างแตกต่างกันเพื่อคัดแยกข้าวขนาดต่างๆออกจากกันนั่นเองแหละครับ ได้เห็นความแตกต่างของวิธีการกระเทาะเปลือกข้าวด้วยเครื่องสีมือและการสีในโรงสีกันไปแล้วเรามาดูผลิตภัณฑ์และผลพลอยได้จากการกระเทาะเปลือกทั้งสองวิธีกันดีกว่านะครับ จากข้าวเปลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของขั้นตอนการสีและการแยกแกลบจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นข้าวกล้องประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลพลอยได้เป็นแกลบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับขั้นตอนต่อมาซึ่งมีแค่ในโรงสีก็คือการขัดขาวจะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวขาวซึ่งประกอบด้วยข้าวเต็มเมล็ดข้าวหักและข้าวปลายจำนวน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ผลพลอยได้เป็นรำหยาบประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รำละเอียดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ และแกลบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง